นี่ครับยางมาพ่อพอพันควายยักษ์อีกแล้วพี่น้องครับนี่ เอา ตัวนี้ก็บ่ธรรมดาเด้อครับเพิ่นสิซื้ออย่างน้อนี่เนาะ น่าขออนุญาตถ่ายคลิปนี้ด้วยครับสวัสดีครับเจ้าของที่นี่ครับ ซื้ออย่างครับควายตัวนี้ ฮะ ซื้ออย่างก็ โอ้เพชรอุทัย อ๋อพี่น้องมาตัวใหญ่เด็กควายตัวนี้เนี่ย ตายตาย จำปึ๊ดเลยพี่น้องครับ เจ้าเพชรอุทัยว่าที่เพิ่นเป็นสายทั้งใดครับนี่
เป็นลูกทองตีโตครับ
ลูกสิงโต
ทองตีโต
ทองตีนโต
ใช่ครับ
อ๋อมาตัวใหญ่เพิ่นอายุหลายปานใดครับน่ะ
ห้าปีครับ
ห้าปีแล้วเด้พี่น้องนี่ มีน้ำเชื้อมีหยังครบเบิดแล้วบ่ครับ
มีครับมีน้ำเชื้อมาด้วยครับ
ให้เพิ่นติดต่อได้ที่ฟาร์มใดครับ
ต่อควายไทยครับ
ต่อควายไทยเบอร์
อุทัยธานี
เบอร์โทรหยังครับ
ศูนย์แปดเก้าห้าหกแปดแปดห้าสามศูนย์ครับ
ครับนี่แหละครับผู้ใดสนใจพ่อพันธุ์ดังๆตัวใดที่ผมทายมาพี่น้องก็นำหาหรือว่ามีในงานมาพร้อมบ่ครับมื้อนี้
อะไรนะครับ
ในงานมีน้ำเชี่ยมาบ่มื้อนี้ครับ
มีครับมีน้ำเชื้อมาด้วยครับ
นี่ครับผู้ใดแต่ว่าขันเบิ้งผมซ่ากับมาบ่ทันนะครับพี่น้องก็ค่อยติดต่อหลังไมค์ออกไปเด้อพี่น้องครับนี่ ไปครับผมสิพาไปย่างไปชมไปอีกครับ พี่น้องมาต่อกันครับมันนำหาพ่อพันธุ์ยักษ์พ่อพันธุ์ใหญ่พี่น้องได้เบิ้งอีก พ่อพันธุ์หลายๆเลยพี่น้องมื้อนี้ครับนี่ นี่นี่ครับตัวนี้ก็ได้รับความสนใจจาก
ติดครับ ติด
เกษตรกรหลายคน อ๋อตัวนี้ไหม
เอาไปมันย่อมขึ้น
โทษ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 
เดี๋ยวรอบรอบหน้าครับรอบหน้า
เดี๋ยวครับ ตัวนี้เสียงใดครับนี่
บิ๊กมีนครับ
บิ๊กมีนโอ้ผมเห็นป้ายอยู่พ้นตัวอยู่พี่ดิสัน
โอ้มันแดดครับ
โอ
โอ้ยจะไปสู่แดดได้
้เจ้าบิ๊กมีนเนี่ยพี่น้อง อ๋อแต่หน้าคุ้นๆคือตัวใดวังหันแต่ผมทายมาวังหันนี่
จ้า
ตัวนี้จากปีแล้วครับ
อยู่อ่าปาวานกับ
สามปีสิบเดือน
สามปีสิบเดือน
บิ๊กมิน
โอ้ตัวบักใหญ่ไหมพี่น้องสามปีไหม
จ้า
อ๋อ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เกรดพ่อพันธุ์ระดับประเทศได้พี่น้อง
อยู่ไหนเนี่ยอยู่
ฟาร์มใดครับฟาร์มเบอร์โทรเนี่ยครับ
บุญสุมาฟาร์มครับ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเดินไป
คุณสมมาฟาร์ม
ครับ
อยู่จังหวัดใดครับฟาร์มนี่
หวยแถลงโคราชครับ
โอ้มาจากโคราชกันหลายพี่น้องมาจากสารคามกันหลายเบอร์โทรอย่างครับ
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
หกหนึ่งห้าสี่ครับ
หกหนึ่งห้าสี่มีน้ำเชื่อมีอย่างเบิดเนาะครับเนาะ
มีครับมี
นี่ผู้ใดสนใจเล่าใดที่ผมทายมาก็ลองมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้สิมาทั้งพี่ครับบัดนี้ คลิปน้ำหาพอพันควายใหญ่ควายยักษ์พี่น้อง ตัวนี้มันตัวผู้คือตัวแม่พี่น้องมาตัวใหญ่แท้เนี่ย ผู้คือแม่แม่คือผู้ มันตัวใหญ่ก็ต้องไปเบิ่งก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวของนี่ก็ไหล เจ้าตะวันฉายบ่ นี่พี่น้องว่าเบิ่งควายผู้ใหญ่ตัวหนึ่งเด้อครับเปีย ตัวบักใหญ่เลย โอ้ตัวผู้เด้อพี่น้องตัวใหญ่แท้ครับเต็มหน้าจอผมเลย ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับ
ครับครับ
สวัสดีครับอันนี้เสื่องใดครับเนี่ย
ตะวันฉายครับ
โอ้ตะวันชัยที่ยุโคราชดิ
ครับโคราช
นี่พี่น้องพ่อโตแท้อีกรอบนี้แต่พ่อพันธุ์ดังๆเนี่ยครับมือเนี่ยพี่น้อง ตะวันชัยนี่เพิ่นอายุหลายปันใดครับ
ห้าปีครับห้าปีหนึ่งเดือน
ห้าปีหนึ่งเดือนสูงหลายปันใดครับตอนนี้
ร้อยเจ็ดสิบกว่า
ร้อยเจ็ดสิบกว่าครับมีน้ำเชื่อมมีอย่างเบิดหรอรถนอนเป็นบ่
ครับมีน้ำเชื้ออยู่
อันบอกเบอร์โทรบอกที่อยู่ฟาร์มเพิ่นเนี่ยสิครับ
เอ่อ ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
เก้าหกหกหกครับ
เก้าหกหกหกเนาะฟาร์มเอียงก็ครับเนี่ย
ชัยชัยชนะฟาร์มควายงามเมืองยะโมครับ
โอ้เหนียวพี่น้องกับน้ำหาวแล้วเพิ่นมีแต่ควายดังผมแล้วพี่น้องที่บ่รู้น้ำเพิ่นผมก็มาเห็นในงานนี่เนาะเอาครับไปเบิ่งโตต่อไปแล้วพี่น้องบัดเนี่ย แต่ทั้งใดพี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆงามๆมีแต่ควายน้อยควายใหญ่ เอามาทั้งพี่ครับบัดนี้ หายไปครับเบิ่งตัวนี้กับตัวบักใหญ่ ตัวนี้ตัวผู้กับตัวเมียเนาะมาตัวใหญ่เท่าเนาะวันนี้เนาะตัวผู้ว่าตา ดีครับ ซื้อไหนครับตัวนี้แคว แควซื้อจังได
คือว่าเทพมังกรครับ
โอ้เทพมังกรอีกแล้วเอาว่าแควดอนโมเมนต์ที่เทพมังกร แควผู้ตีแคว อืม ตัวบักใหญ่ได้พี่น้องยาวครับตัวนี้ได้ยาวครับนี่ ยาวอัดลาด มันเป็นเราทั้งใดหน้าตัวนี้
ลูกห้าแสนครับ
ลูกห้าแสน ล้านห้าแสนตี
ล้านห้าแสนครับ
อายุหลายบันไดครับ
กำลังจะสี่ปีครับ
สี่ปีสูงหลายบันไดแล้ว
ร้อยหกสิบห้าครับ
ร้อยหกสิบห้าพี่น้องแต่ตัวนี้ลำตัวยาวอัดลาดมันมอนานี่ มีน้ำเชื่อบ่ครับหรือทับสด
มีครับ
เอาฝากเบอร์โทรฝากชื่อฟาร์มเพิ่นเนี่ยครับ
ลาคอนฟาร์มครับ
นาก้อนฟาร์ม
ควายงามเมืองอุดร
โอ้ควายงามเมืองอุดร
เบอร์โทรอะไร
เบอร์โทรติดต่อน้ำเชื้อกะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้า ห้าแปดหกแปดเก้าห้าสองครับ
ครับ ครับอยู่อุดรเนาะอันนี้ครับสายอุดรมือแรกที่ผมเห็นตัวแรกแล้วไม่น้องเอาขอบคุณหลายแล้วนะเด้อเดี๋ยวที่ไปท้ายตัวอื่นก่อนครับวันนี้พี่น้องควายหลายพี่น้องครับเนี่ยเพิ่นกำลังเตรียมตัวส่งเข้าประกวด
ครับ
ผมก็ทายทั้งพอพันธุ์ทั้งแบบ รุ่นน้อยรุ่นใหญ่ครับพ่อแม่พี่น้องได้รับชมไปก่อนครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งในสนามประกวดพี่น้อง มาเบิ่งพอพันธุ์อีกตัวหนึ่งครับที่ดังๆนะพี่น้องเจ้าบิ๊กบอสเพิ่นนะพี่น้อง เป็นแชมป์หมดเด้อครับเบิ่งป้ายแชมป์เพิ่นเนี่ย แต่ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่แสพี่น้องครับนี่ นี่ครับบิ๊กบอสครับตัวผู้ ตัวบักใหญ่ตัวบักใหญ่ ตัวตาอันนี้ของเจ้าตีตา ตัวใหญ่ๆเนี่ย ซื้อบิ๊กบอสบ่ ใครเจ้าของเพิ่นขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยเด้อครับเด้อ โอ้โอ้เอา นี่ครับพอเจอพ่อพันธุ์ดังอีกตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง เจ้าบิ๊กบอสนี่ครับนี่ ไปครับเบิ้งเอาพี่น้องเอาหน้าไม้ไหม ไม้ไม้เอาไว้ใกล้ๆนี่เป็นเจ้าของมันว่าหน้านี่ฟาร์มยังครับเนี่ย
ครับ คนดูแลครับ
ฮะ
คนดูแลครับ
คนดูแล
ครับผม
เจ้าของฟาร์มมาม้ามันบ่
ไม่ครับ
<laughs> ซื้อฟาร์มวางใดก็
ดอนบ้านบากฟาร์ม
ฮะ
ดอนบ้านบากฟาร์ม
ดอนบ้านบากอยู่จังหวัดใดครับ
จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้นี่ก็มาไกลกันเนาะนี่เนาะ
ครับผม
เป็นเจ้าบิ๊กบอสนี่เป็นว่าเพิ่นอายุหลายปานใด
สามปีหกเดือนครับ
เนี่ย
ครับผม
โอ้สามปีหกเดือนเพิ่นสูงหลายปานใดน่ะ
เกือบร้อยเจ็ดสิบอะครับ
โอ้เจ้าบิ๊กบอสเลยเพิ่นเป็นเล่าทั้งใดครับ
ลูกบิ๊กอุทัย แม่พิมยาดา
เนี่ยเป็นยาดา
ครับผม
กวาดแชมป์มาแล้วจากสมัยครับบุญตีดีกรีแชมป์เพิ่น
หาแกนครับ
ปาดโอ้บ่ธรรมดาเด้ซั่นน่ะเฮ็ดให้เพิ่นลุกเบิ่งได้บ่น่ะเพิ่นยืนได้บ่
ห้าแกนแชมป์ ครับผม ได้ครับผม ขอบคุณมากละ
นี่ครับ
มา
ย่างไปย่างมาก็มาพ่อพอพันดังที่แล้วพี่น้องเพิ่นบ่ได้อยู่ไหนเบิดเด้เพิ่นอยู่ทางนอกก็มีเด้พี่น้อง ดีกรีแชมป์นี่แกนแชมป์หลายสมัยเถิงครับผัวเพิ่นการันตีว่าพี่น้อง โตบักใหญ่ครับตอนเนี้ยพวก ตอนนี้มีน้ำเชื่อบ่ครับหรือทับสด
มีครับมีน้ำเชื่อครับหลอดละหาร้อยชนละหาพันครับ
ชุดละห้าพันเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนใจติดต่อได้ทั้งใดครับ
ก็ ดอนบ้านบากฟาร์ม
เบอร์โทรอย่างครับ
เบอร์โทร ศูนย์เก้าสี่ เจ็ดห้าศูนย์ แปดสี่สี่สี่
ครับนี่ครับตามเบอร์โทรตามที่อยู่ดีเด้อพี่น้องที่ผมทายมานี่ครับดีจีตัวนี้บ่ธรรมดาเด้อกวดรางวัลมาหลายแล้วมันหมดนะ
ครับผม
เดี๋ยวครับเพิ่งเอาเดี๋ยวผม
หาแกนแชมป์มาครับ
ได้ทั้งแกนแชมป์ได้ทั้งอีหยังแน่พุ่นอย่างสองแกนตีห้าแชมป์ตีเป็นเจ็ดสนามแล้วดิ
ต้นนั้น ต้นนั้นป้ายเก่าครับครับผมว่าท่านได้เฮ็ดป้ายใหม่ครับผม
ไปไม่หลายก็เข้าที่วันเนี่ย
แม่นครับ
นี่เอาพี่น้องเดี๋ยวก็จะไปชมตัวต่อไปแล้วนะขอบคุณหลายที่ท้ายคลิปครับ
ขอบคุณครับครับผม
ไปพี่น้องไปไปชมไปเรื่อยๆครับพี่น้องเพราะว่าควายหลาย อืมตัวนี้ก็จะเป็นสายเผือกได้พี่น้องพอพันสายเผือกพี่น้อง สายเผือกสายเผือก ขออนุญาตถ่ายคลิปในเรื่องนะควายเจ้าวันนี้ ตัวผู้แม่นบ่ครับ อืมพี่น้อง โอ้บักใหญ่ตัวบักใหญ่ เอาหน้าไม้ไม้ค่อยเสียงดัง ค่อยใกล้ๆเออ
เข้าแล้ว
เพิ่นซื้อยังไงก็ครับตัวไหน
ชื่อสายฟ้าครับ
เจ้าสายฟ้าอายุหลายปันใด
สามสามปีสี่เดือนครับ
สามปีสี่เดือนเพิ่นไม่อยากลูกพี่น้องเพิ่นได้นอนแล้วมันรบกวนควายเพิ่นไม่อยากลูกได้พี่น้องโอ้สายเผือกได้พี่น้อง
อายุ ขี่
สามปีสี่เดือนเพิ่นสูงหลายปันใดครับตอนนี้
สูง ร้อยห้าแปดครับ
ร้อยห้าสิบแปดโอ้ได้ไงได้ยาวได้พี่น้องสายเผือกครับ มีน้ำเชื่อมีหรือว่าผสมสดครับ
มีน้ำเชื้อจำหน่ายครับ
มีน้ำเชื่อแล้วเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจสอบถามที่ฟาร์มยังครับเบอร์โทรยังครับ
ฟาร์ม ข้าเก่งควายไทยครับคอกควายสามจอ
โอ้เอา
จากนครสวรรค์ครับ
โอ้นี่ก็หมาไก่เลยพี่น้องครับเบอร์โทรยังครับนั่นตามนั่นเนาะ
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
เก้าเจ็ดหนึ่ง
สามเก้าศูนย์สอง
ครับเอาผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามเอาเนาะหน้าเนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายด้วยนะไปเดี๋ยวพาไปชมตัวต่อไปไหมผมขึ้นมาครับ
ครับ
ผมก็ไทยพี่น้องเบิ่งทั้งแบบรุ่นพ่อพันธุ์ทั้งรุ่นจูเนียร์รุ่นน้อยๆเด้อพี่น้องครับ ตัดสลับกันไปครับเดี๋ยวกันสิชมไปเรื่อยพี่น้อง ไทยเฮาหลายแบบผมก็สิเบิดครับนี่ เอามาโค้งทั้งนี้เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งในสนามแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ทั้งนี้ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆคือกัน นะครับเบิ่งเอา เพิ่นกำลังเตรียมตัวสิส่งเข้าประกวดเพิ่นกำลังล่างครับนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆตัวนี้นี่เส้นตัวแม่คือตัวผู้แต่พ่อพันธุ์มันเนี่ย โอ้พ่อพันธุ์อีกแล้ว ชื่อจังใดตัวนี้ครับ หยกสยามโอ้มีแต่ตัวดังๆเลยพี่น้องมือนี่เพิ่นอายุหลายบันนี้แล้วตา ถอยบ่ได้พี่น้องมีแต่ขี้ตม
ลูกใบหยก
ลูกใบหยกครับนี่เบิ่งเอา
หยกสยาม
ลูกโอ้ชื่อหยกสยามอายุหลายบันไดครับ
สี่ปี สี่ปีครึ่งครับ
สี่ปีสูงหลายบันไดแล้วครับเนี่ย
เอ่อเกือบเกือบร้อยเจ็ดสิบแล้ว
อ๋อพี่น้องผมหมุนบ่ได้แม่พี่น้องมีแต่ขี้ตม <laughs> อ๋อ
ลงไปนี่หายไปเลยนะ
ไม่ไม่ <laughs> โอ้เบิ่งทั้งนี้พี่น้อง โอ้ใจยาวพี่น้องครับ ฟาร์มตั้งอยู่ไสครับฟาร์มนี่
อ่าอยู่ปทุมธานีครับ
ปาดหมาไก่เลยครับฝากเบอร์โทรติดต่อให้แน่ครับจะมีน้ำเชื่อมีอย่างอยู่บ่
อ่ะหมอ
เบอร์โทรด้วยครับ
อะไรคุยกับคุณหมอเลย
เอาคุณหมอครับ
ครับ อ่าเบอร์โทร ศูนย์ ศูนย์เก้าสี่แปดเก้าแปดเก้าเก้าเก้าเจ็ดครับอยู่ปทุมธานีครับ
ครับผู้ใดสนใจสายใดที่ผมทายมาเนาะ
ครับลูก ครับลูกลูกใบหยกครับ
ลูกใบยก
ครับชื่อหยกสยาม
นี่ครับเจ้ายกสยามเด้อพี่น้อง
อืมครับ
โอ้ใหญ่อีหลีเนาะครับตัวนี้เนาะ
อืม น้ำเชื้ออยู่สองพันบาทครับ
สองพันบาทชุดละมันบ่
ต่อชุดครับ
เดี๋ยวราคาก็ย่อมเจ้าสำหรับเกษตรกรมันบอกคุณหมอเอา
ครับ อืม
เอาไปพี่น้องที่พาไปชมตัวเปิดขอบคุณหลายที่ถ่ายคลิปด้วยครับ
ครับ ครับ
ครับ
ไปครับขอบคุณ
อันนี้ ของ อะไรเอ่ย
อ่าเดี๋ยว
ปทุม
ครับผมมันขี่มอเตอร์ไซค์มาผมไปไกลบ่ได้ <laughs> เอาครับนี่บรรยากาศ
เอามอไซค์ขึ้นหกล้อผมไปเลยนะ
<laughs> บรรยากาศการเตรียมตัวก่อนเข้าสนามแล้วพี่น้องโอ้ตัวนี้ก็ตัวใหญ่กันเด้ตัวนี้ก็ได้พี่น้อง ตัวนี้ก็พ่อพันธุ์บ่ได้ตัวเนี้ย พ่อพันธุ์ซื้ออย่างน้อนี่พี่น้องเลยมีแต่ตัวใหญ่ๆ โอ้ยมองนี่ก็มองล่างควายเนาะครับมีแต่ขี้ตม ทั้งนี้เป็นรุ่น รุ่นจูเนียร์มินิเด้อพี่น้องครับนี่ โอ้มีแต่ตัวงามๆเนาะน่าเนาะ นี่มาจากฟาร์มใดครับท่านเนี่ย
เจ้าขุนทองฟาร์ม
อยู่จังหวัดใด
คายครับ
โอ้มาทั่วประเทศอีหลีพี่น้องงาน งานยักษ์ใหญ่ของชัยภูมิบ่ฮื้อนี่แหม่ผมก็พ่อจะฟาร์มดังๆที่ผมบ่พ่อจากเที่ยนี่แหม่ ตัวนี้เด้อครับดำๆนี่เด้พ่อพันธุ์บ่
คุณจะถามผู้จัดการค่ายเขาเลยครับ
เจ้าผู้จัดการดีเพิ่นชื่อหยังครับตัวนี้
เงินมาหา
เงินมาหา เพิ่นอายุหลายบันได
สามปีครับ
สามปีเนาะสูงหลายบันไดครับตอนนี้
ร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบพี่น้องครับมีน้ำเชื่อบ่ครับหรือทับสด
เอ่อมีน้ำเชื่อก็มีครับครับทับสด
อืมทับสดกับมีเนาะผู้ใดสนใจสนใจบอกเบอร์โทรคนนี้ครับ
เอ่อ ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
แปดห้าเก้า
แปดห้าเก้า
หนึ่งแปดหกหก
หนึ่งแปดหกหก
ครับผม
ครับนี่พี่น้องผู้ใดสนใจฟาร์มตั้งอยู่ใส่คนนี่ครับ
อยู่หนองคายครับอยู่อำเภอรัตนวาปีครับ
โอ้มาทำกันเตะ
ครับผมน้ำกันครับ
โอ้นี่เอามาไก่อยู่พี่น้องครับของขายกันเดียวก็สิได้ไปยามพี่น้องควายงามทั้งพุ่นละถึงรางวัลที่หนึ่งได้รถขี่ก่อนเนาะรถใหญ่ก่อนเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องบัดนี้คลิปต่อไปผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในสนามประกวดเด้อพี่น้องครับเพราะว่าถ่ายมาสองคลิปกันยาวแล้วพี่น้องครับให้พ่อกันในสนามครับ